ว่านกุมารทอง ว่านกุมารทองก็มีหลายชื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นว่านกระทุ่ม ว่านตะกร้อ หรือว่านแสงอาทิตย์ เป็นพันไม้ล้มลุกที่มีลำต้นใต้ดิน ลักษณะของหัวที่ตามภาพเลยก็เป็นหัวว่านเนี่ยคล้ายหัวหอมใหญ่ เปลือกที่หุ้มหัวมีสีน้ำตาลไหม้และมีจุดสีแดงคล้ำประทั่วหัว ส่วนล่างของหัวมีรากออกมาเป็นกระจุก หนาแน่นดูเหมือนแท่นหรือฐานรองหัว ทำให้ดูคล้ายเด็กนั่งอยู่บนแท่น ไว้ผมจุก จึงถูกเรียกว่าว่านกุมารทอง โดยการปลูกเนี่ยเราจะใช้หัวตัวเนี้ย ขุดดินแล้วก็กลบหัวตัวนี้ พอมิดหัวว่านรดน้ำตามความเชื่อแล้วว่าเวลารดน้ำต้องเสกด้วยคาถานะโมพุทธายะสามหรือเจ็ดรอบเสมอ เพราะมีความเชื่อหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเอาน้ำมันทาทั่วตัวจะอยู่ยงคงกระพัน ใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับ สำหรับวิธีการทำน้ำมันเนี่ยก็เอาดอกว่านตามรูปที่เป็นสีชมพูเนี่ยไปเคี่ยวน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันถั่วก็ได้ และเอาไว้ทาตัว ก็จะเชื่อว่าจะทำให้อยู่ยงคงกระพันชาตรี นอกจากนี้ก็มีความเชื่อที่ว่าใครปลูกว่านกุมารทองไว้จะเป็นสิริมงคลแก่สถานที่และผู้ปลูก เป็นว่านที่มีอำนาจมีเทวดาคุ้มครอง เป็นที่ยำเกรงแก่ผู้พบเห็น ถ้าค้าขายก็จะขายได้กำไรไม่ล่มจม ใครอยากได้อะไรให้อธิษฐานเอาเถิดในสิ่งที่ปรารถนาไว้ นิยมปลูกไว้หน้าบ้านหรือหน้าศาลพระภูมิ อย่างไรก็ดีนะครับ ในสหรัฐอเมริกาได้วิจัยพบว่าในหัวมีสารไลโครีน และอัลคาลอยด์ที่เป็นพิษทำให้อาเจียนน้ำลายมากกว่าปกติและท้องเสีย สำหรับการขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ด้วยการแยกต้นที่เกิดใหม่หรือหัวใต้ดิน โดยใช้ดินปนทรายหรือดินเผาไฟเป็นดินปลูก กลบดินพอมิดหัวว่าน ว่านต้นนี้ชอบความชื้นสูง ควรตั้งไว้ในที่ร่มรำไร รดน้ำได้ทุกวัน แต่ว่าในฤดูหนาวควรงดให้น้ำเพื่อป้องกันหัวเน่า แต่ว่าถ้าท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ที่จะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กันในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีสำหรับผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ